การคนแบบนี้เนาะ
แม่น
อ่าทุกอย่างลำบากก็ก็คือเห็นคือตอนคบกันนี่แหละเนาะ
โดย
แต่พอเอาไปบัดเพิ่นก็บ่ได้ติดอกว่าอันทุกอย่างลำบากเนาะผู้พ่อเพิ่นนี่ก็แม่นบ่
โดย โดย
แต่ว่าเพิ่นติดหมู่
โดย
หรือว่าติด
ติดยา
ติดยาติดหมู่
อืมอัด
ติดหมู่ติดยา
อืมแต่ในสังคมตอนนั้นเนาะ
อืมก็แบบว่าเอาตรงๆกับเซฟ
ดินทุกอย่างว่าซี่ซะ
อื
อืม
มนี่แหละพี่น้องมันเฮ็ดให้เสียคนเนาะ
แม่น
มันสิ่งบ่ดีน้องเพิ่นนี่ก็อ่าอยากได้มาช่วยอ่าจนเจือครอบครัวเป็นผู้นำกราบสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขทีมงานปันสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะตอนนี้เนาะทางตู้คำกับน้องตัวบี้ก็อ่าอยู่ที่บ้านของน้องตัวบี้
สบายดีเด้อไอ้ตู้คำ
โดยอ่ะมามามานั่งนำกันเนาะ
โดย
เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรก
ที่เรามาเดินทางมาไกลเนาะ
ที่ อ่ะเดินทางมาไกลสองคนเนาะ
ขี่รถจักรว่าง่ายๆก็
ขี่มอไซค์มาเด็กแว้นมาขี่ฝุ่นไงง่องเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่าบ้านยังพามา
อ่ากะ เขาก็ยังพูดว่าบ้านอย่างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปถามเพื่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเขามาสิถามทางมากะชีวิตเรื่องราวน้องเพิ่นนี่อยากคล้ายๆกับสาวบัวเลยพี่น้องเอ้ยอยากคล้ายๆกับสาวบัวเนาะอ่าอยากคล้ายๆกับสาวบัว
แม่น
แต่ว่าคล้ายๆแบบใดกับสาวบัว ทางเฮาก็ยังบ่ฮู้ครับ
โดย
ก็มีแต่ว่าขึ้นไปคุยกับน้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่กับแม่แล้วก็
แม่น แม่ก็คือว่าป่วย แม่เพิ่นก็บ่สบายเพิ่นก็
แม่แม่เพิ่นก็บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็เป็นแม่ฮ้าง
เพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งแม่นบ่
ผัวปะแม่นผัวปะผัวทิ้ง
ผัวปะ ผัวทิ่มเนาะชีวิตเรื่องราวเพิ่นเป็นจังไดก็เฮาก็ยังบ่ฮู้มีแต่ว่า
สิขึ้นไปถามเพิ่น
ขึ้นไปคุยกับเพิ่นนั่งอบรมกับเพิ่นเนาะชีวิตเรื่องราวเพิ่นเป็นจังไดเนาะอืมก็ลำบากบ่ทุกอย่างบ่สู้ชีวิตมากับลูกสองคน
โดย
จักปีจักปีเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็สิเข้าไปสอบถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าทางสองตู้เว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ครั้งแรกเนาะ
โดย
อ่าครั้งแรกครั้งแรกก็สิลองไปคุยไปถามเบิ่งเพิ่นเป็นจังไดกันเนาะอ่ะก่อนไปก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางตู้คำและทีมงานได้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องรับชมเบิ่งเนาะไปจังใดก็ขึ้นไปเว้ากับน้องเพิ่นคุยกับน้องเพิ่นเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็อยู่เทิงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปอ่ะสบายดีน้องตัวบี้
โดยสบายดีเนาะตู้คำ
สบายดีคือกัน อันนี้คือบ้านหมู่บ้านเพิ่นโอ้นี่ก็
โดย อันนี้ก็จักว่าเป็นเรือนที่เพิ่นกำลังเฮ็ดไปจักเพิ่นเว้าเนาะ
เฮือนเพิ่นไปจักเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เฮือนเพิ่นกำลังสิตั้งใหม่บ่ได้ว่าใดๆเนาะ
โดยปะขึ้นไปถามเพิ่นเลยซะปะ
ไปขึ้นไปถามเพิ่นกับตัวเองเลยเนาะ
โดย
ใกล้ทุ่งนาได้นี่เฮือนเพิ่นนี่พี่น้อง
แม่น
บรรยากาศดีเด้นี่อ่ะขออนุญาตขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ บ้านไผเขา ไปดูๆตะวิ
อืมสิมาเด้อทุกคำเลย
กระไดคือ อ่าน้องพี่น้อง
สบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
อ่า
มาแม่จะมานั่งใกล้ๆกันก็ได้
อ่ะสบายดีเนาะ
นั่ง
โดยสบายดี
สบายดีเด้อแม่
สบายดี
สบายดีละ
ยกมือสบายดี
<laughs> เป็นหยังเนาะให้เพิ่นเบิ่งไปพี่น้อง อืมบรรยากาศมื้อนี้เนาะ ฮ้อนๆเนาะ
แม่น
เอาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง
ก่อนอื่นเฮาก็สิถามชื่อกันเนาะ
โดย
เอื้อยนี่เป็นมีชื่ออะไรเนาะ
สื่อบุ้ม หรือว่าสื่อแท้สื่อคำ
ชื่อคำ
อืม
โดย
ชื่อเจ้าเลยเด้เนาะ
<laughs>
<laughs> ชื่อเบาครับ
ชื่อคือกันเนาะบ่เป็นหยัง
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยชื่อชื่อเล่นนี่ชื่อชื่อบุ๋มแม่นบ่
โดย
โอ
แม่เพิ่นเด้ซะ
้
แม่เพิ่นชื่อแนวใด
ชื่อแม่หยังก็
ในวงอุปกรณ์
แม่วงประกรณ์เนาะชื่อแม่วงประกรณ์พี่น้องเอ้ย
ผู้น้อยน่ะเด้ซะลูกชายบ่
ลูกชาย ชื่อแคท
ชื่อแคท
โดย
โอ้
ชื่อคือผู้หญิงแท้เนาะ
แคทนี่คือแปลว่าแมววะ
ชื่อแท้ชื่อแท้เพิ่นหาเขต
แม่น
เพราะ
เขต
อืม
ว่าไก่แม่เด้
โอ
สุด้เขต
สุดเขต
โดย
ไกลแม่บ่
ชื่อไก่แม่
โอ
อื้
สุดเขต
ม
โดย
คือทางเอื้อยนี้อายุจักปีแล้วซะ
อายุสิบห้าปี
โอ้ถือว่า
สองห้าปี
โดย
เป็นน้าน้องของอ้ายตุคำเนาะ
แม่นแต่ว่าเป็นเอื้อยเจ้าแม่นบ่
อืมแม่นเอื้อยของข้อย
อืม เจ้าอยู่สองคนกับแม่นี่บ่
แม่น
อืม
ก็อยู่กับลูกนี่แหละ
สามคนทั้งลูกเนาะ
นะ
โดยโดย
ครอบครัวก็ทุกข์ยากคือเห็นนี่แหละ
เออแต่ทั้งทั้งพ่อกับพ่อเพิ่นนี่บ่ได้อยู่ร่วมกันแล้วแม่นบ่
แม่นเลิกกันแล้วเลิกแต่ ตอน ลูกยังพันได้เกิด
โอ้คือเลือกไวแท้เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหยังคือเลิกกันน่ะ
แบบ
บอกได้บ่
บ่เข้าใจกันนี่แหละแบบความบ่เข้าใจหนึ่งมาเราก็แบบติดยาเราแบบ บ่แล้วแล้วอยู่นำแล้วแล้วแบบทุกข์ยากลำบากใจแบบบ่ได้ช่วยเหลือหยังได้หั้นนะ
อืม
อยู่ไปก็พอส่ำนั้นแหละแบบ พาเราไปกวดท้องก็ ถิ้มเราไว้กลางทางจั่งซี้
อืม้
โอ
ถิ้มไว้อยู่กลางทาง วัดท้องวัดท้องใหญ่เนาะ
โดย
สิเฮ็ดจั่งใด ถิ้มไว้แล้วก็ไปแหละ
ไป
ไปไสอันเอ่ย
ก็ไปกับหมู่เพิ่น
อืม
อืม
โมโหบ่ได้คิดเลยว่าเฮากับลูกนี่สิเป็นแนวใด
บ่คิด
คือพาพาอั่นเมียไปกวดอยู่โรงหมอบ่
แม่นอยู่เซโน
อืม ไปกวดมาแล้วบัดนี้ กวดแล้วแล้วมาสิ
ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ไปฮอดตอนไปแม่น
ยังบ่ได้ไปฮอด
ยังบ่ทันได้กวดซ้ำ
แม่นเราไปพบหมู่เราไปพบหมู่เราแหละเราก็ไปกับหมู่
โอ้
จั่งซี้แล้วก็ถิ้มเราไว้
อืม
โอ้คิดว่าไปกวดมาแล้วขากลับ แต่ว่าบ่แม่นเนาะ
บ่
คือไป
ตอนไป
กำลังสิไปยังบ่ฮอดโรงหมอซ้ำ
แม่นยังบ่ทันได้ฮอดโรงหม้อ
โอ นี่คือเรื่องราว
แล้วเพิ่นนั่นไปแล้วเพิ่นเจอหมู่เพิ่นบ่
เพิ่น
แม่นไปพบหมู่ต่อหน้าก็คือสิแม่นเพิ่นโทรนัดกันแหละก็บ่ฮู้นี่ก็บ่ฮู้คือกัน
อืม เพิ่นขอโทษเด้อเพิ่นติดยาบ่ผัวเจ้า
แม่นเพิ่นติดยา กินยา
อืม แล้วหมู่เพิ่นก็ จักว่าติดยานำกันบ่จัก
ก็น่าสิแม่นติน้องก็บ่ฮู้คือกัน
อื
อืม
ม
เพราะว่า
บ่ได้เป็นห่วงเมียเลยเนาะ
เราเป็นคนเราเป็นคนหลิ้นน่ะนะ
โดย อืม
หลิ้นทุกอย่างบ่ว่าสิไปแบบคือเราเป็นเมียนี่ก็ ไปกับเมียนี่ก็เว้าขอโทษนำ เห็นผู้แสบผู้สาวอีหยังนี่นะบ่ได้เกรงใจเรา ขอเบอร์ขอเฟซจั่งซี้
อ๋อ
เมียก็อยู่นำกัน
เมียก็อยู่
อืม ก็เลยทำให้ ปะยาห่างกันเนาะ
แม่น
อ่าเจ้าก็มาอยู่กับแม่บัดนี้
แม่น
อืม
คือปะกับเพิ่นหาจักปีแล้วเสิ
ได้สามปีแล้ว
สามปีก็สามปีปลายเนาะตั้งแต่น้อง
สามปี
แม่นสามปีปลาย
เพิ่นยัง อยู่ในท้อง
แม่น
อืม
แต่ปัจจุบันนี่ชื่อเจ้าพากันเฮ็ดหยังซะอาชีพ
ปัจจุบันนี้ก็ อาชีพก็มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ
โอ
บ่ได้เฮ็ด
้
พากันเฮ็ดแนวใดนาคือว่ามีแต่ผู้หญิง
อยู่กับแม่อีกเนาะ
อยู่กับแม่ก็เฮ็ดเอง
แม่น
เจ้าเฮ็ดเอง
แม่น
เอาแล้วพี่น้อง
อ๋อเฮ็ดอะไรอะนะครับ
เก่งแท้
รถอันไถนี่ก็ขับเองบ่
ขับรถไถเอง
โอ้โห
ไถนาเองคาดนาเอง
ป๊า
เจ้าน่ะได้
แม่น
น้องตะบี
อืมคือเก่งกว่าฮอดเฮาเลยเนาะ คือน้องตะบี้นี่ก็ยังอั่นขับเป็นอยู่แต่ว่าบ่เก่งดอกเนาะคันเฮ็ดนาผู้เดียวเป็นทุ่ง
ไถนานี่
ไถเองอีกคาดเอง
เมื่อยเมื่อยที่สุดเด้ไถนา
โดยยาม
แม่ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าต้องทนเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดเดะ
อื
ครอบครัวเราก็ทุกข์ยาก
ม
มันบ่มีทางเลือกเลยคน
ก็ต้องสู้ด้วยตัวเอง
อื
โดย
มมันมีทางเลือกเนาะแม่เนาะ ต้อง
คือ เฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
แม่น
ดำก็ดำเองอีก
ทำเอง
อ๋อ
พอได้ เลี้ยงแม่กับลูกเนาะจุนเจือครอบครัวไปพี่น้องเลย
แม่น
ถือว่า น้องน้องบุ๋มบ่
แม่น
อ่าน้องบุ๋มนี่ก็ถือว่าสู้ชีวิต อ่ากับแม่นี่กับลูกสสองคนนี่
โดย
จักปี
ตั้งแต่สู้ชีวิตมาบ่
แม่น
ตั้งแต่ยังบ่ทันได้เอาผัวพู้นเดะขับรถเอง
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะว่ามันบ่มีไผแต่พ่อเสียพู้น
โอ้โห
พ่อเสียหั้น ว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่แล้วอายุสิบสองสิบสามปี
เจ้าน่ะบ่
อืม
แม่น
โอ้คือสู้ชีวิตมาแต่น้อยเลย
โดยคือ
แม่น
เฮือนนี่กำลังสิเฮ็ดนี่เฮือนเจ้าบ่ตัวนี้
แม่นอันนี้นะ
ตัวอันตั้งเสาทางหลังนี่ได้
โดย
อื
โอ
เป็น้เรือนของน้องแต่ว่า
ม
เฮ็ดแล้วก็แบบบ่ได้ไปหาเงินหั้นนะ
อืมตอน
ก็มีลูกแล้วก็อยู่เลี้ยงลูก
ตอนเจ้าเฮ็ดนี่ เฮ็ดเฮ็ดกับไผ
ตอนเฮ็ดนี่เฮ็ดอันนี้นะเรือน เฮ็ดผู้เดียว
อืมตอนเป็นสาวบ่
แม่นตอนยังบ่ทันได้เอากับพ่อของลูก
ไปหาเงิน อืม
จะไปหาเงินบ่คือว่าแนวใด
คันว่าบ่เอาก็แบบเอาแหละพอแต่ว่าเอออยู่นำกันแหละยังบ่ได้ขอหั้นนะแหละเฮาละตั้งเฮือนแล้วบัดนี้พอเรามาอยู่นำหั้นนะ
อืม
อ๋อโดยโดยเข้าใจเนาะ
ฮะ
โดย
จะไปหาเงินนี่หาอยู่บ้านเราบ่คือว่าไปหาอยู่ไทยพู้น
หาอยู่ไทย
โอ้
อืม แต่
ไปได้จักปีไปไทยนี่
ไปไทยแต่ จักปีเลยได้และห้าปี
โอ้
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
แม่น
โอ้เป็นผู้สาวเนาะ
แม่น
ตอนเป็นผู้สาวยังบ่มีครอบครัวพี่น้องเอ้ย
แล้วแม่เด้ซะแม่เพิ่นอยู่กับไผซะ
ตอนนั้นน่ะแม่น่ะ เพิ่นก็แข็งแรงดีเนาะเพิ่นก็อยู่กับอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นบ่ได้ไปเด้
เอา อืม
แล้วบัดนี้อ้ายไปเบิด
อืม
คือตอนนี้แม่บ่แข็งแรงบ่ตอนนี้
แม่นแม่บ่ค่อยสบายดี
แม่เป็นหยังอะ
อื
เพิ่นมีโรคประจำตัวเพิ่นเป็นหลาย
ม
มีโรคต่อหลายโรคความดันแหน่กระเพาะแหน่มี
โรค
โดย
ท้องดีแหน่
โอ
ก็กินยาสับสนแล้วลดแพ้ยามัน
้
ไขลังก็บ่ดีไข
เป็นแนวนี้
อื
ลังทรุดโทรม
ไขหลังก็บ่ดี
ม กินเฮากินยาลายเนาะบ่ได้ก็เนาะ
กินยาหลาย
โอ้
ปัวอันหนึ่งผันยังอันหนึ่ง
โดย
กินซับกันแล้วมันเลยเป็นไป
บัดนี้อยู่กับแม่บัดพอดีแม่เป็นนี่ลูกยังน้อยเนาะ
อืม โดย
แม่ก็เป็นเป็นแห้งก็ บ่มีไผ ก็มีแต่น้องนี่แหละ ก็เอาลูกไปผากนำเขา เอาเงินให้เขาแล้วก็พาแม่ไปโรงหมอ
อืม
ไปโรงหมอเมืองจำพรแล้วก็ เพิ่นส่งไปโรงหมอแขวง ก็ไปกับแม่สองคน
บ่ได้มีไผเลย
บ่บ่มีไผ
มีแต่เจ้าสามคนนี่ไป เอาเวลาไป
ลูกน่ะบ่ได้เอาไปลูกน่ะผากไว้นำเพิ่น
อืมไปสองคนกับแม่
แม่น
โอ้เนาะเนาะไปแนวใดบัด
เวลาไปก็ ไปหาเพิ่น หารถเพิ่นให้เพิ่นไปส่ง
หาหาคนในบ้านนี่บ่
เอาเงินให้เพิ่น แม่น
อืม เพราะว่าเส้นทางเข้ามาก็ไกลเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นไปส่งโรงหมอแล้วก็เอาเงินให้เพิ่น
โดยโดย เฮ็ดแบบนี้อยู่แบบนี้มาจากปีกับแม่นี่
อยู่กับแม่โดยเฉพาะตอนมีลูก
แม่นตอนมีลูกเจ้านี่
ตั้งแต่มีลูกนี่ก็ได้สามปีปลาย
โอ้ที่อยู่กับแม่ที่ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าดำให้ดำหน้าไถให้ไถหน้าผู้เดียวนี่ได้
เฮ็ดเฮ็ดไถไร่ไถนาผู้เดียวนะ ก็ตั้งแต่ยังเป็นผู้สาว
โอ้
อืม
ยังเป็นผู้สาว
เพราะว่ามันบ่มีคนเด้บ่มีไผพ่อก็เสียตั้งแต่อายุเราสิบสามปี
อืม ไถนานี่มันเป็นเรื่องเด่นๆเด้พี่น้อง
แม่น
เมื่อยแท้ๆเลย
ขนาดเราเฮ็ดขนาดเฮ็ดหลายคนนี่ก็ยังเมื่อยเนาะ
เนาะ แม่น
ก็เมื่อยแต่ก็อดทนสู้เพราะว่าบ่มีไผเด้
อืม
โดยโดยเวลา
คันบ่เฮ็ดก็ย้านบ่มีกินเด้ซั้นนะ ก็ต้องอดทน ต้องเฮ็ด
คือตอนนี้ก็
ก็ลำบากชีวิตลำบากแฮงอยู่เพราะว่าบ่มีพ่อแล้วก็ลำบากสุดลำบากเลย
อืม
บัดพ่อบัดนี้คิดว่าเอาผัวคิดว่าสิดี คิดว่าเอาผัวมาสิมีคนซอยเวียกหั้นนะ
โดย
สิมีคนซอยเวียกเฮา และหาสิแบ่งเบาภาระเฮาแต่สุดท้ายเอาไปก็แบบ บ่ได้แบ่งเบาภาระเฮาหยัง
โดย
มีแต่เอาความแบบลำบากยากใจมาให้
อืม
อืม
ทุกอย่างก็มีแต่เฮาเฮ็ดผัวมาก็ มานอนอยู่ซื่อๆ เฮาเฮ็ดไร่ไถนาไถนาเมียไถนาอยู่ผัวนอนเฉย
นอนเบิ่ง
แม่น
อืมแทนที่อั่นเอาผัวมาอยากให้ผัวช่วยอั่นเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วยกันเนาะ
อ๋อ
แม่น
อันนี้มาเพิ่นแฮ่งกันมาพานกันก็ว่าได้เนาะ
อื
มานอนอยู่เฮาไถไร่ไถนาบ่แม่นสิแนมเบิ่งบ่สนตื่นนอน
ม
อืม
มาถามหาของกิน อยากกินข้าวคันบ่มีอิหยังก็ฮ้าย
อืม เวียกงานบ่เฮ็ดเนาะ
แม่น
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
หลังจากนั้นมีลูกก็สู้ชีวิตมาเลี้ยงลูกจน ได้สามปีสามปีปลาย
จังซี่แหละเนาะเพราะว่า ในเฮือนมันบ่มีน้ำทรายเนาะ
แม่น
อ่าตอนพ่อเพิ่นอยู่ก็คือสิบ่แบบนี้เนาะ
แม่นตอนพ่ออยู่ก็ยอมรับว่าเออ
อืม
มีพ่อแบบว่า เพิ่นก็เฮ็ดทุกอย่างเพิ่นบ่ค่อยสิให้ลูกเฮ็ด
เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะเป็น
อืม
แม่น
นั่น
ผู้นำ
แม่นเป็นผู้นำครอบครัว
แต่นี่บ่มีบ่มีผู้ใดคืออยู่กับแม่จั่งซี้ก็เฮาเป็นแบบ เป็นจุดยืนของแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็แม่น
เป็นเสา เสาบ้าน
อืมแม่นเป็นเสา
แม่น
เสาหลักเนาะ
หลักเป็นผู้นำหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
อ่าคอยอ่าดูแลแม่
คือ
แม่น
คือครอบครัวเจ้านี่แม่เพิ่นมีลูกจักคนซะ
แม่เพิ่นมีลูกหกคนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่
เพิ่นไปไส
เพิ่นแบบว่าไปสร้างครอบครัวนะเพิ่นก็อยู่กับครอบ้ครัวเพิ่น
โอ ต่างคนต่างมีครอบครัวอยู่บ้านอื่นเมืองไกลแล้วเนาะเนี่ยไปเพิ่นก็
แม่น แต่อยู่ห่างไกลและด้นๆเพิ่นมายามเทื่อหนึ่ง
อืม โดยโดยก็คือ
อืม
และ
มีแต่น้องกับแม่อยู่นี่เนาะ
แม่นและซุมื้อนี้เพิ่นก็อยู่ไทยพู้นเบิด
อืมโดยโดยเพื่อนนี่คิดว่าสิเฮ็ดต่ออยู่บ่นี่
ก็ว่าสิเฮ็ดต่ออยู่
อื
คันว่ามีเงิน
ม
คันมีเงินน่ะนะ
บ่
โดยโดย
อืม
เอาเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยสู้ๆ
ก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่มีบ่มีเงินบ่มีคำนี่แหละ
อืม
คือเห็นนี่แหละครอบครัวก็ทุกข์ยากก็เฮ็ดได้ส่ำนั้น
แต่ก็ยังดีเนาะที่ว่ามีรถไถไร่ไถนา
อืม
โดย
อ่าเป็นรถเจ้าเองบ่
โดยแม่น
โอ้รถเนี่ยมีแต่พอแต่แม่ซื้อไว้พุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
อืม
เป็นของพ่อของแม่
โอ้แต่ว่า ก็มีก็บ่ดีอีกแบบหนึงเนาะบ่มีผู้ซอยบ่มีผู้ขับผู้ขาดผู้ไถนาเวลาฮอดฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะน้องตุบี้เนาะ
โดย ทำ โดย
อ่าก็คือมีแต่น้องเพิ่นเฮ็ด
เวลาได้ข้าวแล้วก็คือแบบยกกระสอบข้าวอิหยังนี่นะ
จะยกเองบ่
ก็ ยกไปหาเพิ่นจ้างเพิ่นมาซอยยก
อืม
ซอยยกก็กระสอบข้าวพันยิบเนาะหามนำกันนั่นแหละ
อืม มันยาวเลยเนาะมันใหญ่เออ
แม่น มีแต่ยิบเอา
โดยโดย จ้างเพิ่นมาซอย
แม่น
เทื่อก็หาเพิ่นเนาะคนใกล้บ้านใกล้นาเคียงกันเพิ่นก็คิดดูตนสงสารเฮาเนาะ
โดย โดย แม่นเพิ่นก็มาช่วย
เพิ่นก็มาซอย อืมโอ้ถือว่าเก่งพี่น้อง
โดย
สู้ชีวิตอ่า
หาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
ในอายุ อายุเศร้าเศร้าหาปีเนาะ
โดย
อืม
แต่ทางอันเอ้บุ๋มนี่บ่คิดอยากมีครอบครัวใหม่บ่ซะ
คิดอยู่บ่
ก็คิดอยู่แต่ว่าก็ยังบ่พร้อม เพราะว่าเรายังบ่มีหยัง ชีวิตลำบาก
อืม คิดว่า
เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มาแล้วหั้นนะ
เราเคยฮู้มาแล้วผ่านมา
อืม
แม่นเคยผ่านมาแล้วก็เลยแบบว่า
แล้ว ย่าน
แม่น
โอ้ย่านเป็นคือเก่า
คันว่ามีนี่ก็อยากมีแบบอ่าคนดีๆหั้นเนาะ
แม่น แม่นคันมีก็อยากมีคนดีดีเข้ามาในชีวิต
อืม
พร้อมสร้างพร้อมสาไปนำกัน
ก็แบบว่า แม่นพร้อมสร้างพร้อมสาไปนำกัน
อืม
ทุกข์ยากลำบากก็บ่ติ
อืม
ขอเพียงแต่แบบว่าฮักแพงหั้นนะ
โดย
ฮักแพงเบิ่งแยงมีอิหยังก็แบบว่า
ให้กำลังใจกันเนาะ
กินนำกันเนาะ
แม่น
มีอันเกลือกินเกลือนำกันเนาะ
แม่น
มีพริกกินพริกสิบ่
มีซี้นก็กินซี้น
ลำบากก็ลำบากนำกัน
มีซี้นก็กินซี้น
สบายก็สบายนำกันแบบนี้
โดย
อืมน้องอยากได้ต้องการคนแบบนี้เนาะ
แม่น
อ่าทุกอย่างลำบากกะก็คือเห็นคือตอนคบกันนี่แหละเนาะ
โดย
แต่พอเอาไปบัดเพิ่นก็บ่ได้ติดอกว่าอันทุกอย่างลำบากเนาะผู้พ่อเพิ่นนี่ก็แม่นบ่
โดย โดย
แต่ว่าเพิ่นติดหมู่
โดย
หรือว่าติด
ติดยา
ติดยาติดหมู่
อืมอ่ะ
หมู่ติดยา
อืมแต่นำสังคมตัวนั้นเนาะ
อืมก็แบบว่าเอาตรงๆกับเสพ
ดิ้นทุกอย่างว่าซี้ซะ
อื
อืม
มนี่แหละพี่น้องมันเฮ็ดให้เสียคนเนาะ
แม่น
มันสิ่งบ่ดีน้องเพิ่นนี่ก็อ่าอยากได้มาช่วยอ่าจุนเจือครอบครัวเป็นผู้นำ
โอ้
อ่าเนาะ
คือเรือนนี่มีไผครบบ่ไผผ้านี่ก็มีบ่
โดยมี
มีมีเนาะเพิ่น
มีใช้อยู่
อืม
มีใช้อยู่เนาะยังดีพี่น้องเอ้ยไฟคงไฟฟ้าแม่ก็บ่สบายเนาะน้องตุบี้เนาะ
โดย
แล้วพาเพิ่นไปหาหมอในเดือนหนึงจักเทื่อนี่พาแม่ไปหาหมอนี่
พาเพิ่นไปหาหมอน่ะ เดือนหนึ่งสองสามเทื่อ เพราะว่าได้กินยาต่อเนื่อง
อืมตอนนี้แม่นี่ก็ยังกินยาอยู่บ่แม่
กิน ก็กินปกติ
อื มกินคือเก่าเนาะ
แม่น
เอาเอาเนาะพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นเป็นหลายโรค
สู้ อื
มันก็รักษายากแหน่
ม โดยมีแต่ว่าอยู่น้ำยาเนาะแม่กันเนาะ
โดยยา
โดย
ต้องกินยาบรรเทาเนาะแม่เนาะอืม
กินยาตลอดจนบ่อยากกินจนเบื่อพุ่นล่ะหากเฮ็ดได้ซะโตเป็นจั่งซี้ก็กิน
แม่แม่เนาะกะหลายคนเนาะอย่างที่เราไปเจอมาประสบการณ์มา กะหลายคนผู้ที่ลำบากกว่าเราก็มีเนาะ
โดย
แม่นผู้ที่ลำบากกว่าเราก็มี เฮาก็สู้
โดย
สู้คือเก่า ปีนี้ก็อ่าเครื่องคนเล่าหยังก็เจ้าเฮ็ดผู้เดียวเจ้านี่บ่
แม่น
อืมนี่
อะเฮาก็
เพิ่น อ่าตั้งเฮือนขึ้นนี่จักปีแล้วจะตั้งเฮือนขึ้นนี่
ตั้งเฮือนขึ้นได้สามปีปลายแล้ว
อื
อืมตั้งแต่น้องเพิ่นยังบ่เกิดบ่
ม
แม่น
อ๋อ
คิดอยากไปหาเงินมาสานต่ออยู่บ่เฮือนนี่
ก็คิดอยากไปอยู่แต่ว่าบ่มีคนเลี้ยงลูกให้
มีคนอยู่นำแม่
บ่มีคนอยู่นำแม่อีก
อื ม
อืม เอาไปผ่าโรงเรียนน้องเพิ่นบ่ไปบ่
ไปฝากโรงเรียนก็ อยู่ อยู่นี่ผัดมัน บ่มีรั้วอ้อม
อืมโรงเรียนนะ
โรงเรียนน่ะบ่
แม่นโรงเรียนมันน่ะบ่คืออยู่ในเมืองอยู่ในเมืองมันมีรั้วอ้อม
อืม
อื
เพิ่นใส่กุญแจไว้ก็อยู่ทางในแม่นบ่
ม โดย
อืม
แต่อยู่นี่บ่มีรั้วอ้อมบ่มีกำแพง ก็ย้านเพิ่นรักษาบ่คุ้มลูกก็ดื้อ
แม่นยังน้อยเนาะอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยก่อนเนาะ
โดย
มีแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คืออยู่นำน้องเบิดเนาะ
แม่น
อ่าน้องน้องน้องบุม
โดย
เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบว่า เป็นคนแบบหับเบิดภาระหนึ่งมาเวียกอิหยังบ้านเมืองอิหยัง
อื ม เคยคิดท้อบ่เคยคิดท้อเคย
บางครั้งก็ท้อแต่บ่เคยให้แม่ รับรู้ว่าเออท้อ
อืม
บ่อยากให้เพิ่นคิดนำเราบ่
แม่น
อืม
เคยคิดเนาะ
บางครั้งคิดท้อแรงๆเข้าไปนอนน้ำตาไหลแต่ก็บ่ให้แม่รับรู้
อืมไป
อืม
นี่ผู้เดียวเนาะ
แม่นแล้วก็มีแต่คิดว่าเออตอนนี้ท้อ คิดไปข้างหน้าก็ว่าเออบ่เป็นหยังคนอื่นเขาแฮ่งลำบากกว่าเรา
แม่น
ก็คิดว่าสู้เพื่อลูกเพื่อแม่
อื
คือ
ม
เราพยายาม ทำตัวแบบว่าให้คนภายนอกเห็นว่าเรานี่เข้มแข็งเนาะ
แม่น
แต่ภายในเราก็ คือว่าแหละพี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ
โดย
อ่าย่อมมีอุปสรรคแล้วก็มีอ่าทุกข์ อ่าแต่มันก็ อยู่นำเราบ่โดนดอกเนาะ
แม่น
อ่า
ว่าสิคนทุกข์คือว่าคนรวยก็ย่อมมีอุปสรรคคือกัน
บางครั้ง
แม่นมี
โดย
คนอุคนรวยนี่เพิ่นก็
คือกันเบิด
มีปัญหาคือกันบ่แม่นว่าสิมีแต่คนทุกข์ คนที่เพิ่นรวยเพิ่นก็มีปัญหา ปัญหามันก็อาจสิบ่คือกันแต่มันก็สิมีเนาะ
มันคนละแบบกันเนาะ
โดย
แม่นคนละแบบ
อืม
บางครั้งคิดท้อแรงๆก็คิดเห็นหน้าพ่อเดะคิดว่า
อืม
เพราะว่าตอนพ่ออยู่เราสบายหั้นนะ
อืม อืม
ก็คิดเห็นแต่หน้าพ่อ
เพิ่นพ่อเจ้าเพิ่นจากไปจักปีแล้ว
น้องก็บ่รู้คือกันแต่ตอนอายุน้องสิบสามปี
โอ้ขนาดนั้นสิบปลายปีเนาะ
โอ้ตอนนี้ยี่สิบห้าเนาะ
สิบเจ็ดปี
โดย
สิบเจ็ดปี
แม่นบ่สิบเจ็ดปีนี่แหละ
ประมาณนี้เนาะแม่เนาะอื
สิบหกสิบเจ็ดปี
ม ประมาณนี้
ตั้งแต่พุ่นมาพ่อเสียมาก็แบบบ่มีไผอยู่ก็มีแต่น้องก็มีน้องหลาผู้หนึ่งแต่ว่าเพิ่นยังน้อยเฮ็ดเวียกยังบ่ได้ก็ มีแต่น้องเองเฮ็ด ไร่ไถนาสู่แม่
อืมแต่ก็ยังดีเนาะยังมีให้หน้าตะกร้าพอได้
จุนเจือครอบครัว
แม่นพอได้เฮ็ดแต่เฮ็ดก็ลำบากเลยเนาะ
โดยลำบาก เพราะว่าบ่มีผู้ชาย
อืม แต่ว่าตอนนี้น้องก็ยังบ่คิดสิเปิดใจเนาะ
แม่นยังบ่พร้อม
อืมถ้าสมมุติว่ามีอ่าคนอยากมาใช้ชีวิตนำเนาะพร้อมมาแต่งมาขอนี่น้องสิว่าจังใด
ยังบ่พร้อม
ยังบ่พร้อมเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าเฮาก็เคยเห็นเคยเจอมาแล้วเนาะ
แม่นเคยมีประสบการณ์มาแล้ว คือจั่งแบบน้องเฮ็ดเรือนก็แบบอยากเฮ็ดอยากสู้อยากเฮ็ดให้มันแล้วจั่งซี้
อืม อื ม
ก็ยังบ่พร้อมสร้างคือแบบยังบ่พร้อมสร้างครอบครัวคืออยากเฮ็ดเรือนให้มันแล้วจั่งซี้
อืมคันว่ามีคนคนมาซอยสานเฮ็ดเรือนสานต่อเฮ็ดเรือนนี่เจ้าก็ยินดีบ่
อืม
โดยยินดี
อืม
อืมถ้ามีผู้ใด
ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นเจ้าสู่ชีวิตสงสารอยาก
สงสาร
โดย
ช่วยเจ้านี่อ่าก็ได้เนาะยินดีเนาะแม่นพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเฮา
โดย ก็อยากให้เพิ่นช่วยอยู่เพราะว่าครอบครัวเราก็ลำบาก
อืม แม่นเนาะพี่เนาะมันก็เฮาเป็นเด็กกตัญญู
โดย
เนาะสู้อยู่กับแม่เลี้ยงดูแม่บ่ถิ่มบ่ป้าแม่นี่ดีที่สุดพี่น้องเนาะแม่คือพระของบ้าน
เพราะว่าเรือนแม่เรือนพ่อแม่สร้างไว้ก็มันแบบเก่าแก่แล้ว
อื
ก็อยากเฮ็ดตัวนั้นให้มันแล้วพอ
ม อันนี้คือเรือนหลังเก่าแต่พ่อแม่สร้างไว้นี่เนาะหลังนี้เนาะ
โดย พอได้มีบ่อนให้ลูกให้แม่อยู่
อื
อืม
ม
ขอโทษเด้อเราขอถ่ายหน่อยได้บ่ถ่ายเบิ่งกันปีนกล้องไปนี่ได้บ่
เรือนบ่
แม่น
ก็ได้นั่นเนาะเห็นอยู่นี่อืม
ได้สิเป็นหยัง
อืมเด้อพี่น้องอืมคือเรือนเพิ่นอยู่ปัจจุบันเนาะ
แม่นคือเพิ่นนี่เพิ่นตั้งเพิ่นตั้งใหม่เนาะน้องบีเนาะอ่าน้องเพิ่นตั้งใหม่
โดย คืออันข้าวนี่ซุเจ้าเจ้าย่อขึ้นมาเองบ่ซั้น
ข้าวนี่อันให้เพิ่นย่อขึ้นให้
เบิ่งพี่น้อง
อืม
จ้างเพิ่นย่อให้
กระสอบนี่แหละเนาะ
โดย
อืมคันว่าบ่ได้แม่นเรื่องง่ายเด้เรือนก็ย่อขึ้นมาเทิงเรือนเนาะ
แม่น
ให้ตุกคำเจ้าย่อได้บ่เอ้า
โอ้บ่ได้ดอกเนาะ
แม่นเรือนก็สูงพู้นพี่น้องเอ้ย
สูงจัง <laughs> เดี๋ยวเอาเอาเนาะ
เบิ่งเรือนเพิ่นก็
มีแต่ว่าคือเว้าแหละเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นอยากเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก็ยินดีเนาะทางทีมงานเฮาก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ช่วยเหลือเนาะ โดย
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 อ่าแล้วก็เอาบุญเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
แม่น
โดย
ช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเฮาก็เข้าใจเนาะความลำบากความทุกข์ยากเฮาก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะน้องตุบี้เนาะ
โดย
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 อ่าก็เคยผ่านจุดนั้นมาคือกันอายก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ก็ถือว่าบ่นั่นดอกแต่ก็สามัญสำเมืองหมู่เนาะ
โดย
พออยู่พอกินไข่กว่าเก่าแต่ว่าน้องนี่ยังแบบลำบากอยู่เนาะ
โดย โดยยังลำบาก
ยังแบบ ยังยังบ่หลุดหลุดพ้นจากตรงนี้เนาะ
แม่น
อ่า
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้หญิงครอบครัวเพิ่นมีแต่ผู้หญิง
แต่ แม่น แต่ว่ายอมรับยอมรับใจเพิ่นนี่คือเพิ่นสู้สู้แบบสู้อีหลีเนาะ
โดย
ตู้คำเองเป็นผู้ชายนี่ไถให้ไถหน้าตู้คำยังให้พ่อเปลี่ยนทั้งเถื่อ
อืม
เมื่อยแท้ๆได้เนาะแต่ว่าน้องบุมนี่เพิ่นเฮ็ดเองเนาะ
โดย
โดย
อ่าเพิ่นเฮ็ดเอง เพื่อเฮาอยากมีข้าวมีน้ำไว้กินกับลูกกับแม่เนาะ
โดย
เออแต่ว่าเพิ่นก็มีลูกหาหกคนผู้นแหละแม่เพิ่นนี่ก็เนาะแต่ว่าลูกเพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวไผมันต่างเมืองต่างแขวงต่างไกลเนาะก็แล้วแต่ไปได้เมียอยู่ไสหั่นแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้คอยมาเนาะน้องบุ๋มเนาะ
โดย
โดยเพิ่นอยู่ไกล
มีแต่ว่า ให้น้องบุ๋มกับแม่สู้ๆเนาะ
โดยเราก็เป็น
โดย
อ่า
กำลังใจให้เนาะ
แม่นเป็นกำลังใจให้เจ้าก็ดีแล้วล่ะดีหลายที่ว่าบ่ถิ่มแม่
โดย โดย
ดูแลแม่เนาะ
โดย
อ่าฮู้ว่าแม่เฮาบ่สบายป่วยหลายโรคเจ้าก็พร้อมสิอยู่เคียงข้างแม่บางคนนี่ไปได้น้องหล่าเอ้ยอืมบางคนนี่ไปได้อ่าชีวิตก็โอ้ยเมื่อยทุกข์ยากลำบากนะนี่คิดกุ้มคือจะเว้าและเพิ่งเทื่อไปรี่ให้นี่หยังแต่บางคนบ่นะบางคนไปกรุงเทพเมืองไทยลงเมืองเมืองกรุงลืมพ่อลืมแม่คิดมาใช้อยู่บ้านโอ้ยทุกข์ยากลำบากอยู่พุ่นสบายแต่มันก็สบายชั่วคราวเนาะอยู่พุ่นเนาะ
โดย ก็คิดก็คิดท้อแต่ว่าก็ต้องสู้คิดว่าอีต้นแม่เวลาแม่เป็น
อ่า อืม
แม่เป็นมีปัญหานี่คิดกลุ้มเพราะว่าบ่มีไผมีแต่
โดย
เดียวไปทางใดก็เมง
อืม
เดียวไปทางใดก็หันไปทางข้างก็บ่เหลือไผมีแต่ตัวเอง แต่ก็จำเป็นต้องสู้
แม่น โดยโดย
อืมอ่ะเราก็สิได้
อ่ะเขาก็เป็น กำลังใจให้คือเก่า
โดยกำลังใจให้
แม่น
ได้ขอตัวกลับบ้านกับเพื่อนได้บัดนี้เนาะ
โดยถ้ามีโอกาสก็สิแวะมาเยี่ยมมายามมาเล่นน้ำเด้อ
โดย
โดย
โดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะสบายดีได้อไหมเด้อ
โดยอ่ะสบายดีสู้ๆทั้ง ทั้งแม่แล้วก็ทั้งเอื้อยเด้อ
อ่าสู้ๆเนาะ
โดย
อืมพี่น้อง
เดี๋ยวน้องขอลงไปถ่ายเพื่อน
ทุกคำก็สีถ่ายอัปเดตเฮือนเพิ่นให้เบิ่งเนาะนี่เฮือนน้องเพิ่นหลังเพิ่นตั้งผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเพิ่นสู้ชีวิตเนาะโอ้อ่าสู้ชีวิตคือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็รถอ้ายเพิ่นเนาะแต่พอแต่แม่รถพ่อแม่นี่แหละคันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นลุยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ป้าเถอะผู้หญิงตัวน้อยๆขับรถไถเนาะพี่น้องเนาะเก่งเลยพี่น้องขับรถไถไถให้ไถนาเอาทางตู้คำกะคือสิได้ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเด้ออ่ะจังใดกะขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของตู้คำและก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะและขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะเรื่องราวที่เป็นจังใดกะให้เบิ่งในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางตู้คำกะมาครั้งแรกเนาะมาถามน้องเพิ่นอ่ะกะโอเคพี่น้องตู้คำก็คือสิขอตัวกล่าวเข้ามาสำบายดีสำบายดี